มามาวันนี้วันนี้ วันนี้ตื่นสายแล้ว รู้สึกว่าเปรี้ยวปากอยากยำมะม่วงเลย ยำมะม่วงแบบแซ่บๆเลยมา อืมแซ่บอยู่ อืมอ่ะ เปรี้ยวปากครับ ยำมะม่วงมา อืมนะ นะแซ่บแซ่บอีหลีเด้อมามากินน้ำกันมายำมะม่วง นะ แซ่บหลายมากินน้ำกันเด้อ ยำมะม่วงแซ่บๆมาเนี่ยมี มีกุ้งด้วย เห็นไหม อืมแซ่บเลยแซ่บอีหลีนะ มา ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ใส่ หอมใหญ่เนี่ยมาไม่ต้องว่าหลายยัด <coughs> หายเปรี้ยวปากครับผม ไม่แน่ใหญ่บ่เนี่ย หอมใหญ่หอมใหญ่ ยำมะม่วงครับยำมะม่วงใส่ ใส่กุ้งใส่ หอมซอยใส่หน่อย พริกมาบ่ต้องเว้าหลายยัด มา อืม จัดเลยจัดเลย มา ยัด เปรี้ยวปาก มา ใครอยากมากินน้ำก็มาเด้อนะอยู่เฮือนเฮานี่แหละ บ่ต้องเว้าหลายอ่ะ แซ่บหายไข้เลยหายเจ็บคอ อืม อ่ะ มามามา มานำกันมา บ่ต้องเว้าหลาย ของแซ่บยำมะม่วงคือเก่าคือเก่าอ่ะ ยัด
สวัสดีทุกคน